ว้าว น่ากินมาก 안녕 สวัสดีครับทุกคน บรรยากาศดีมาก วันนี้ oppa ไปกินจิ้มจุ่มนะครับ ใส่เนื้อหมูและผักด้วยเยอะๆ นะ ซุปหอมมาก ผักก็สดนะครับ ใส่ทั้งหมดแล้วก็ปิดฝา รอแป๊บเดียว ในขณะที่รอสุก ผมกินลาบหมูและส้มตำครับ อร่อยอร่อย โอเค สุกแล้ว โอ้ย ดูนี่ น่ากินไหมครับ เนื้อหมูกับผักสุก จิ้มน้ำจิ้มเยอะๆ โอ้ย กินด้วยได้ไหม สุดยอด อร่อยมาก โอ้โห กินต่อไป ราดน้ำจิ้มเปรี้ยวเผ็ด คำเดียวก็รู้เรื่อง ไส้หมูก็อร่อยนะ อยากกินไหมครับทุกคน วันนี้ปากโอปป้ามีความสุขมาก อร่อยมาก